ครับวันนี้เราจะมาประกาศ
อะไร
ไม่
อะไร
วันนี้เราจะทดสอบ stream ภายในเครื่องเดียว เล่นบวก stream ภายในเครื่องเดียวในงบประมาณที่ทุกคนนั้นจับต้องได้
ไง ได้
เห็นไหมเนี่ยคือจับต้องได้ถูกต้องไหมนี่ ในงบที่ หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ
ไง
หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ stream เล่นภายในเครื่องเดียวเล่นได้ไม่ได้จะเป็นยังไงวันนี้เรามาคุยกัน CPU เหมือนเดิมนะ Ryzen ห้า สี่หกห้าศูนย์ จี หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสอง ดังนั้นวันนี้เราจะใช้การ์ดจอ on CPU ในการที่จะยิง stream เป็น เอช สองหกห้า
กับ
นี่คือ สี่หกห้าศูนย์ จี การ์ดจอเป็น Power Color ตัว AMD Radeon RX หกพันหกร้อย RAM แปด กิก ตัวนี้สวิชมาที่ตรง โอ บี เอสที่เราจะ stream วันนี้ก็
โอ บี เอสครับ อ่า
Output ตรงนี้ก็จะเป็น Full เอช ดี แล้วล่ะ AMD Hardware เอช ศูนย์ ห้า เป็น เอช อี วี ซี
ครับ
Bitrate แปดพัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ครับ
เกมแรกเลยแล้วกัน Forza Horizon ห้า Graphic Ultra Full เอช ดี Ultra พลังดิบ
ครับผม
โอ้โห ดูเฟรม
ว้า
โอ้ย โอ้ย
เยอะเชียว
Full เอช ดี Ultra
อ่า
หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ stream เล่นภายในเครื่องเดียวแล้วภาพอย่างงาม ภาพอย่างมาแล้ว
อ่า
frame rate เท่าไหร่คุณคิวครับ
ครับ
แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ กว่าเฟรมแรมการ์ดจอกิน เจ็ดจุดสี่ นะครับ ต่อไปครับ อี เอ Sport เอฟ สี่ ยี่สิบสี่
อ่า
ภาพน่าจะเป็น Ultra หมดนะ
ครับผม
อ่ะ ต้อนรับโอซัพพอร์ตครับเอ่อแมนซิตี้เป็นใครเคลียร์ก่อนอยู่ที่ฮาแลนด์จะเปิดไม่เปิดคราวนี้คราวนี้เปิดกลับมาจะเข้ากลางหรือเปล่าโอ้ติดบล็อกครับกันมาสวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาคาร์แลนฟอร์ดเลี้ยงออกมาออกขาซ้ายให้ตรงมาตรงมาอย่างเดียวเลยทีนี้ติดขี้เลี้ยงแล้วด้วยเลี้ยงไม่ดูเลยเลยเลี้ยงอย่างเดียวเลี้ยงจะไปบวกเลยเลี้ยงไม่หยุดเลย
โอ้โห
แม่
มันจะ
มันจริงๆอ่ะเครื่องนี้ก็ประมาณแปดสิบ เก้าสิบเฟรมตรงนี้นะอ่าต่อไป พับจี ครับ Player Unknown Battleground นั่นเองครับเป็น Full เอช
ครับ
ดี ครับ Full เอช ดี แล้วก็ทุกอย่าง Very Low นะ
ครับผม
View Distance กับ Texture เป็น
เอาดรา
frame rate ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณผมมองว่ามันไม่แย่ว่ะ พับจีเล่นได้ว่ะกระตุกไหมคิวใน
จริงครับ
YouTube ไม่กระตุกนะ ไอ้เคียร้อยกว่าเฟรมเล่นได้ชัวร์
ไอ้
โดนนั่นน่ะเจ็บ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 หนักเจ็บหนักอุ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยคิว
ไอ้เหี้ยเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอีกทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหคิวกูอย่างคม
ครับ
กูอย่างคมไอ้คิวเอา Apex ก่อนแล้วกัน
โอเค
โอเค Apex Legends ครับนะครับ Full เอช ดี ปรับสุดนะเนี่ย Apex Legends Full เอช ดี ปรับสุดครับก็ร้อยกว่าเฟรมอ่ะร้อยยี่สิบเฟรมเนี่ยก็โอเคปะ
ครับ Steam ก็
นะครับ หนึ่งร้อยโอ้โห
โอ้ก็
ร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่แล้ว
ร้อยยี่สิบมันก็สูงมากๆนะไอคิวเอาจริงๆแล้วสาระคือมันสูงมากๆนะ
ใช่ครับ นี่ก็กำลังเข้า FiveM อยู่นะฮะ
อืม Full เอช ดี on เอ็กซ์ ทู very high เอาคิวอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยภาพสวยด้วย
อุ้ยกระตุกไหม ไม่ตุกเหรอ ไม่กูกูไม่เปลี่ยนอ่ะภาพกูไม่เปลี่ยนอ่ะ เชี่ยน่ากลัวจัด
หมื่นหก
แต่อาจจะมีเลเวลอาจจะมี อาจจะมีช่วงผมเข้ามาเซิร์ฟน่าจะไม่มีคนนะ
ครับ
เออ แต่ว่ามันมันมันก็ยังมันก็พอมันก็ถามว่าพอได้ไหมมันก็พอได้อยู่อะไรไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับ
เงียบเลย ครับ
อืม แต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือ คือมันก็ในจุดอยู่ในจุดที่มันมันไม่มันไม่ได้แย่ในมุมมองของผมนะ
ครับ
ต่อมาครับ Quality ครับ Graphic ใช่ป่ะ Extreme เอฟ อาร์ สามจุดศูนย์ Balance เนี่ย เฟรมจะเป็น on โอเคโอ้ยคิว
เอออะไรครับ
มึงดูเฟรม
อ๋อเฟรม
บ้าจัด ร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวนะฮะ
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเฟรมครับ เฮ้ย โอเคนะ
ร้อยเจ็ดสิบเฟรมไม่หล่นเลยฮะ
เออ
แรง
มา ไปกันต่อที่ Helldivers ทู ครับ ปรับ High เราปรับเป็น Ultra Quality เอาเป็น Balance เนี่ย น่าจะจบกว่า เนี่ยแหละ มันก็จะดีขึ้นนะ ประมาณนี้ผมว่าล็อก หกสิบ เฟรมได้ก็โอเค ไม่ได้แย่ในมุมนี้นะครับ ห้าสิบหกสิบ เฟรม ก็คือ คือถ้าเทียบกับเฟรมมันยังไม่สูงหรอก แต่ว่าถ้าเทียบกับราคารวมถึงอีตัวเกมเนี่ย ก็จะโอเคนะครับ
ครับ
อันนี้อะไรนะ power ครับ
Power ฮะ
power ก็ Full เอช ดี Epic นะ
ใช่
อ่า Full เอช ดี Epic
ไม่มีไม่มีเอฟ อาร์ นะครับเกมนี้
อันนี้ขอขอ test พลังดิบแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้เปิด เอ เอฟ ด้วยนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมนั่นเองนะครับเอาประมาณนี้นะผมให้ประมาณนี้ ห้าสิบหกสิบ เฟรมประมาณนี้สำหรับตัว
ใช่
power แล้วกัน เหนื่อยหน่อย แต่
ข้อเสียคือไม่มี เอฟ อาร์ นั่นแหละครับพี่เปาเกมนี้
ต่อไปอะไรต่อวะคิว Spider-Man ได้ครับ Spider-Man Full เอช ดี ครับ preset อันนี้ Very High คือสุดนะ
ครับผม
อ่าฮะแล้ว Ray Tracing ไม่เปิด
ไม่เปิดแล้วกัน
นี่คือพลังดิบนะครับ พลังดิบแม่งก็ดีดการ์ดจอขึ้นมาเต็มอุ้ยพลังดิบแรงอยู่ดีคิวพลัง
โอ้ไม่ต่ำหกสิบเลยนะ
ใช่พลังดิบหกสิบหกเจ็ดอุ้ย
อู้มันเท่าเดิมเลย
พลังดิบเท่าเท่าเดิมกันเลยครับเฮ้ยใช้ได้นะที่
อ่า
พี่ผมพี่ว่าพี่บอกมองว่าเปิดพลังดิบดีกว่านะครับ
เออพังครับ
อ่ะต่อไปฮะ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ Full เอช
เอสครับ
ดี ครับเอฟ
เอสอาร์
เอส อาร์ Balance แล้วกัน Texture เป็น High หมดนะ ฮะ <laughs> เล่นได้เหรอวะเชี่ย
อุ้ย
Full ที่แบบ High เฮ้ย
อุ้ย
เล่นได้เฉยเลยว่ะ Cyberpunk ดังนั้นมันจบแล้วนะ อันนี้ผมบอกแล้วว่าถ้าผม
ครับ
test Cyberpunk ได้นี่คือทุกอย่างจบแล้วนะ
จริงด้วยนะหนึ่ง
stream ไปด้วยด้วยนะ เออ จบหมดเลยนะ CPU เหมือนเดิมนะ Ryzen ห้า สี่หกเก้าศูนย์ จี หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสอง เมนบอร์ดเหมือนเดิมครับ ASRock เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส ก็เหมาะสม แรม Kingston Fury สิบหก กิกมาสามพันสอง DDR4 Dual Channel การ์ดจอเป็น Power Color ตัว AMD Radeon RX หกพันหกร้อย RAM แปด กิกตัวนี้ Power Supply ก็ตัวเดิมครับ นี่ฮะ เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอ จี เอ หกร้อย ดี เอ็น นี่ไม่แย่ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ storage สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ จาก Lexar เหมือนเดิมนะเครื่องนี้มีคำสั่งเพิ่มเติมก็ข้อความ
เหมือนเดิม
AMD Ryzen ห้า Pro สี่หกศูนย์ จี
ครับ
Max ที ดี พี หกสิบห้า วัตต์ Cache แปด เมก หก Core สิบสอง Thread ตรงนี้นะครับ ตามลำดับ Turbo สี่จุดสอง สี่จุดสาม ว่ากันไป เมนบอร์ดเหมือนเดิมนะ
ครับผม
ASRock เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอช ยู เอส Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ RAM Kingston มา สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ สิบหก กิกนะครับ การ์ดจอก็เป็น RX หกร้อย เหมือนเดิมนะครับ
ใช่
โอเคไหม work เลยอย่าง work
ไง
โคตร work โคตร work โคตรเท่โคตรอันตรายในงบ หมื่นหกพัน นะ อย่างที่ผมอธิบายไปว่า
อ่ะ
หมื่นหกพัน เนี่ย มันไม่มีอะไรแรงเท่าตัวนี้ละ
ต้องครับ
เอาพูดตรงๆนะ
ในราคาเท่านี้
ใช่ใช่ใช่ในราคาเท่านี้อ่ะ
อ่า
เราไปเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมนะครับ โอเคไหมตามนี้หมื่นหกหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบจาก iHAVECPU แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ